สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดพุธกลางคืนในเดือนมิถุนายนครับ เอาละครับเราดูกันว่าการเงินของพุธกลางคืนจะเป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับพุธกลางคืนไพ่ขึ้นในเรื่องของความหนักแน่นในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นนะมันมีเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่เราต้องจัดสรรแล้วก็ดูแลไพ่ขึ้นเป็นพระตรีมูรติหมายถึงการจัดสรรหลายด้านหลายมุมหลายเหตุการณ์หลายเหตุผลที่จะให้มันผ่านพ้นไปได้ดีต้องมีความหนักแน่นมากๆในเรื่องรายจ่ายต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นแต่มันก็ยังไหลเวียนดีอยู่ไม่ได้มีเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันมากนักแต่ก็มีเรื่องเก่าๆเดิมๆมากกว่าที่จะต้อง ในการดูแลจัดสรรนะแล้วก็เรื่องของจิตใจที่จะต้องมีความมั่นคงด้วยเช่นกันนะดังนั้นไพ่ขึ้นในเรื่องของ สติปัญญานะการใช้ความคิดการวางแผนต่างๆให้มันรอบคอบรัดกุมให้มากยิ่งขึ้นจะได้ไม่เกิดปัญหาในเรื่องของการเงินที่มันหนักยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับอนุซิว่าในเรื่องของการเงินเราจะจัดการนะมีเรื่องอะไรต้องเกิดแล้วก็มีเรื่องอะไรที่ต้องจัดการบ้างปั๊บ อืมไพ่ขึ้นในเรื่องของพระจันทร์นะความอ่อนไหวในเรื่องของรายจ่ายต่างๆบางอย่างมันก็ต้องมีการฟื้นฟูแล้วก็ดูแลมันเป็นเรื่องของจิตใจที่มันติดอยู่ในอดีตมากกว่าในเรื่องรายจ่ายต่างๆที่มันเกิดขึ้นหรือมันเจอผลกระทบแรงผลักดันในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันเคยมีเคยเป็นแล้วมันยัง คงกลัวนะกลัวในเรื่องของเราจะมีไม่พอใจมันมีความกังวลในเรื่องของการเงินในมุมนั้นมุมนู้นมุมนี้จนทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยเป็นอันกินอันนอนเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีความอ่อนไหวค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องฟื้นฟูกำลังใจตัวเองมากๆจริงๆแล้วในเรื่องของรายจ่ายมันก็ยังพอจะผ่านพ้นและไปได้ด้วยการกระทำด้วยการแก้ไขด้วยการวางแผนของตัวเรานั่นเองนั้นก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากนักขนาดนั้นอ่ะดูซิว่า ถึงแม้ว่าจะมีความกังวลอ่ะดูซิมีคนมา อ่าอุปถัมภ์ค้ำจุนในเรื่องของการเงินของเราหรือเปล่าดูซิ ดูซิมีคนอุปถัมภ์การเงินของตัวเราหรือเปล่า ปั๊บ ไพ่ขึ้นเป็นอ่าพระอาทิตย์แล้วก็ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งที่ได้รับนะเป็นทรัพย์นะเป็นคุณงามความดีเราได้รับมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเหมือนกันไพ่ขึ้นเป็นพระอาทิตย์หมายความว่าได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ มาค้ำจุนในเรื่องของ เงินของเรานะความลำบากของเราหรือว่าอะไรที่เรารู้สึกมันไปไม่ได้มันติดติดขัดก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่มันจะเป็นเรื่องเงินเรื่องการแนะนำเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะทำให้การเงินของเราเนี่ยมันคล่องตัวนะได้รับทั้งคำปรึกษาได้รับทั้งเรื่องของเงินทองเพราะว่ามันมาจากการที่เราเหมือนได้ การช่วยเหลือกันมาก่อนหรือว่ามีการสัญญาสัญญากันว่าจะช่วยเหลือกันก็จะได้รับการช่วยเหลือในช่วงเดือนนี้ก็ให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้รับนะมันเป็นสิ่งที่มันเป็นบุญนะเป็นบารมีของตัวเราที่เราจะได้อยู่แล้วกับการที่ได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เอ็นดูหรือเมตตาตัวเรานั่นเองอ่ะดูซิว่าปัญหาต่างๆในเรื่องของเงินเงินทองทองหรือความกังวลของตัวเราเนี่ยเออมันมีวิธีการแก้ไขปัญหาไหมดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศไปถึงความสำเร็จมันแก้ไขไปได้แต่ว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันจะออกอย่างไรนะปัญหามันอยู่ที่ว่าใจของเราเนี่ยจะเปิดเมื่อไหร่กับการที่หลงติดกับเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมีจิตใจที่มันต้องอาศัยการคลี่คลายให้เยอะๆเพราะว่ามันจิตใจมันมุ่งมุ่งตรงว่ามันไม่ได้มันก็จะไม่ได้อยู่วันยังค่ำแต่เราคิดว่ามันทำได้ก็มันมีวิธีการหาวิธีการทำทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เจอปัญหานี้ออกนั้นมันด้วยสติแล้วก็ปัญญาของตัวเรานะแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะผ่านพ้นแล้วก็เป็นแสงสว่างชีวิตของเราเนี่ยมันมาแล้วแต่เรายังติดอยู่กับข้างนี้อยู่นะจริงๆแล้วมันไปด้านนี้แล้วนะก็ต้องอยู่ตามเราตามเป็นจริงนะแล้วก็ดูว่าสิ่งที่เราเกิดขึ้นนะสิ่งที่เราได้มันมีอะไรบ้างและมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะไม่เหมือนเดิมแล้วอย่าไปหลงติดอยู่กับอดีตความสำเร็จเริ่มมีเข้ามาในเรื่องของการเงินนั้นก็ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากขนาดนั้นเอาซิว่าเออไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างในห่วงช่วงนี้ในเรื่องของการเงินนะถึงแม้ว่าอดีตจะเป็นยังไงเนี่ยปัจจุบันมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะสิ่งที่เราต้องอ่ะโอเคบางคนมันมีความกังวลเนาะดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของความสำเร็จขึ้นในเรื่องของสิ่งที่ทำนะบางอย่างมันก็ต้องรอเวลาให้มันเกิดความสำเร็จบางอย่างมันก็สามารถลงมือการกระทำได้เลยต้องมีความชั่งใจมีความระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายในเรื่องของการจัดการสิ่งต่างๆในเรื่องของการเงินให้ดีดีเพราะมันมีทั้งความกังวลเพราะมีเรื่องของการที่เราจะต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีนะจะได้ไม่เกิดความกังวลดังนั้นอะไรที่เรารู้สึกกังวลเนี่ยเราก็ต้องเคลียร์ใจของตัวเองไม่ใช่ว่าทนทุกข์ว่าเออมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แต่ว่าเราคิดกลับว่าเราควรทำยังไงให้มันไม่เกิดสิ่งเหล่านั้นอีกนะเมื่อมีความชัดเจนทางจิตใจ เราจะทำให้เกิดความมั่นใจในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการจัดการจัดสรรการเงินเนี่ยมันจะได้ไปทิศทางดีด้วยตัวของเราเองเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือมันเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ว่าต้องระวังมันตกตกเพราะใจของตัวเรานะคือใจเราอ่ะมันมันเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความเป็นจริงมัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นเราจะอยู่ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ก็อยู่ที่ว่าใจของเราเลือกนั่นเองนะอ่าดังนั้นเราอยู่ เจ็ดสิบ ดีกว่านะอย่าลงไป หกสิบ เลยเพราะว่าใจของเราเนี่ยมันติดอยู่แค่ตรงนั้นนั่นเองนะครับโอเคเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันต่อนะโชคลาภในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับเรื่องโชคลาภไพ่ขึ้นเป็นกามเทพแล้วก็ขึ้นเป็นพระกาศนะโอกาสเรื่องโชคลาภก็ย่อมมีมาไพ่ขึ้นเป็นวิรูปักษ์หมายถึงว่าเทพพญานาคใครมี พญานาคหรือนับถือพญานาคเนี่ยก็จะได้โชคลาภนะคือพญานาคหมายถึงโชคหมายถึงลาภหมายถึงสิ่งที่ได้มาโดยบังเอิญนะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไพ่เป็นพระกาฬหมายถึงว่าโอกาสเหนือสิ่งธรรมชาติจะมาเสริมในเรื่องโชคลาภตัวเราดังนั้นมันเป็นสิ่งที่ว่าเรามีจิตที่เชื่อมโยงกับท่านหรือเปล่าเท่านั้นเองเรื่องโชคลาภที่จะได้รับความเอ็นดูจากเทพเทวาและได้โชคได้ลาภตามมาในห่วงช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าเออมันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะครับอ่ะดูซิว่าในเรื่องโชคลาภนะเราจะอ่าเป็นยังไง เสริมอย่างไรดีอย่างไรดูซิ ขยายอย่างไรได้บ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการสะท้อนจิตใจของตัวเราดังนั้นโชคลาภมันมากับอ่าเทพเทวาที่ ผูกเนื่องกับตัวเรานะบางคนถ้าไม่ผูกมันก็ยังถูกบดบังในเรื่องของบุพกรรมอยู่ดังนั้นก็แล้วแต่บุคคลที่จะ โชคนั้นหันไปทางด้านไหนนะแต่แล้วเนี่ยก็ถ้ายังไม่ได้ตอนนี้ก็เก็บสะสมบุญบารมีตัวเองไปก่อนนะเสริมโชคเสริมลาภขอพรกับเทพพญานาคนะท้าววิรูปักษ์หรือว่าเทพ พญานาคที่เรานับถือบูชานะไม่ว่าจะเป็นอยู่จังหวัดไหนที่ไหนก็ตามก็ย่อมให้คุณกับตัวเรานะก็สร้างบุญสร้างบารมีร่วมกับท่านเพื่อจะเสริมโชคเสริมลาภเสริมบุญเสริมบารมีของตัวเราด้วยเช่นกันนะอ่ะดูซิว่าเรื่องของโชคลาภนะ อ่าสิ่งที่เราจะต้องเสริมนะเพิ่มเติมสื่อจิตสื่อใจกับเทพพญานาคแล้วก็เทพเทวาที่ปกปักรักษาตัวของเราเองเป็นอย่างไรดูซิ อ่าไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าบุญที่สร้างนะบุญที่ก่อบุญที่จัดสรรจะนำพามาให้เราเองนะคือไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรุฬหกนะคือหมายถึงเรื่องของการที่เราสร้างบุญทิศทั้งสี่นะไม่ว่าจะเป็นทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องอุทิศบุญนะไปให้รอบนะอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเทพเทวาที่ปกปักรักษาไม่อยู่ทิศทางใดก็ตามนะทั้งสี่ทิศเพื่อจะเสริมสร้างฐานบุญของเราให้แข็งแกร่งในเรื่องของโชคลาภจะเสริมเพิ่มเติมให้กับตัวเราเองงั้นก็เป็นการเสริมบุญเสริมบารมีตัวเราให้มากยิ่งขึ้นนะเงินจะได้ไหลเวียนตามโชคตามลาภของตัวเราเอาซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของการส่งทอดบุญบารมีที่เราสร้างสะสมมานะมันได้รับอยู่แล้วแต่ก็อย่าหลงลืมว่าเมื่อมีโชคลาภเข้ามาแล้วก็เป็นเหมือนสิ่งที่มาได้มาก็ต้องมีสละบ้างนะเพื่อจะต้องทำบุญเสริมสร้างบุญบารมีตัวเองต่อไปเพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนเป็นทุกขลาภนะเราก็ต้องเสริมสร้างเสริมบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาตัวเราหนักๆเยอะๆนะเทพเทวาที่ปกปักรักษาเพื่อจะไม่ให้เกิดเอฟเฟกต์ผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของโชคลาภเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือค่อนข้างดีแต่ว่าต้องเสริมเยอะๆเพื่อจะให้มัน up step ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยนะก็อยู่ที่บุญบารมีใครสร้างมันอย่างไรก็ย่อมได้แบบนั้นก็เป็นพลังใจให้นะครับ